นะคะ นี่เขาจะปลูกตรงนี้นะคะ นี่เบญจมาศสองกว่าต้น ที่เอามาลงไว้วันนั้นนะคะนี่เขาจะปลูกแถวนี้นะคะ เริ่มบานแล้ว ยังไม่ได้ปลูกนะคะเขายังปูหญ้าอยู่ โอ้ยสวยมากเลย เอฟ ซี จ๋าสวยสวยสวยนะคะ เบญจมาศพร้อมที่จะเบ่งบานให้ เอฟ ซี ดู สวยมาก แต่ทางนี้ยังไม่บานนะคะ อุ้ยสีชมพู สีขาว อันนี้ยังไม่บานนะคะ เอฟ ซี นะคะ ตรงนู้นบานแล้ว ตรงนี้ยังไม่บาน อันนี้น่าจะพร้อมปีใหม่พอดีเลยนี่ น่าจะพร้อมตอนวันบวงสรวงนะนี่ วันบวงสรวงน่าจะโอเคเลยนะคะนี่ อันนี้พร้อมบวงสรวงเลยแหละนี่ โอ้โห แน่นเอียดเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ แน่นมากๆ มันเป็นเงายาย เดี๋ยวยายจะออก ออก ออกจากเฟรม ยายจะออกให้มันไม่มีเงา นี่นะคะ ใครจะดูองค์ปู่ตอนนี้ อ้าว ดูเลย นี่นะคะ ยายลืม เห็นไหมคะ เอฟ ซี เดี๋ยว ซูมใกล้ไปเปล่า เดี๋ยวเอาออกแป๊บนึงถ้ามันใกล้เกินไป เอฟ ซี ก็เพราะว่ายายซูมเอา โอเค แคปเลยนะคะ เอฟ ซี แคปเลยนะ อันนี้ภาพสูงนะ ไม่ใช่ภาพต่ำนะ ภาพสูงแคปเลย ใครจะแคปก็แคปเลยนะคะ โอเค ลงแล้วลงแล้วเมื่อย กล้องมันหนัก ไม่ใช่หนักกล้องนะหนัก หนัก หนักครับพ่อแบงค์ แคปได้ไหมคะ เอฟ ซี แคปได้ไหมคะ เมื่อกี้ตอนยายยกสูงนะแคปได้ไหมคะ เอาแบบได้เศียรหลวงปู่ด้วยนะคะ ไปว่าแล้วก็ไป เดี๋ยวยายจะพาไปส่องอีกมุมหนึ่ง มุมที่แบบถูกใจนะคะ ไปส่องอีกมุมหนึ่งนะคะ มุมที่มีรูปหัวใจ โอ้ยสวยงามมาก ทำไมสวยขนาดนี้เนาะ ดอกไม้นะคะสวย